ครับผมคนนิจิวะครับพบกับพี่โนบิตะนะครับวันนี้วันที่เราเจอกันนะครับตรงกับวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ คือมี FC ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาบอกว่า เสียงเพลงพื้นหลังนะครับ ในคลิป Highlander นะครับ Cab 4 1.9 Z Gear Auto สีบรอนซ์เงินนะครับที่ถ่ายตอน ออกบูธอยู่ Big C เนาะ เสียงเพลงมันดังนะครับช่วงท้ายๆคือ ตอนนั้นนะครับโปรแกรมตัดต่อนะครับขัดข้องทางเทคนิคนะครับ พี่โนบิตะก็เลยไม่สามารถที่จะลบได้เพราะว่า ลบไปแล้วยอดวิวก็จะหายไปนะครับพี่โนบิตะก็จะเอาไว้อย่างนั้นดีกว่านะครับไม่อยากแก้ให้เสียเวลานะครับ คือไม่แน่ใจนะครับว่าโปรแกรมตัดต่อมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับเราก็เข้าสู่เดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับปี 2564 กำลังจะผ่านไปแล้วก็ปีพ.ศ. 2565 กำลังจะเข้ามาถึงนะครับ ปีหน้าพี่โนบิตะคุงก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 7 เดือนกว่าๆนะครับที่พี่โนบิตะจะได้ ถ่ายวิดีโอรีวิวรถที่อุบลนะครับเพราะว่าจะไปหาทำงานแล้วเพราะว่ามัน น่าจะซาลงบ้างแล้วแหละโควิด -19 นะครับที่ชลบุรีนะครับ ก็อยากไปหางานทำแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเรา มาชมรถกันดีกว่านะครับเพราะว่ามี FC ขอมาเนาะตัว สีดำนะครับ สีดำสีประตูยกสูง Highlander นะครับทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้แต่ว่า พี่โนบิตะจะ จัดการถ่ายตัว Speed 2 ประตู X Series ตัวเตี้ยให้ก่อนนะครับเชิญครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันวันนี้พี่โนบิตะก็อยู่ที่โชว์รูมisuzuตังปัก อุบลนะครับสำนักงานใหญ่ หาง่ายครับโชว์รูมจะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะครับติดกับถนนชยางกูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเชิญครับ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับที่ แฟนคลับของพี่โนบิตะคุงนะครับเรียกร้องกันอยู่พอสมควรเลย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Speed 2 ประตูนะครับ X Series เนาะตัวนี้จะมีพื้นฐานมาจากตัว Space Cab Grade 1.9 LDA นะครับราคาจัดจำหน่ายนะครับถ้าเป็นสีขาวไซบีเรียนนะครับอยู่ที่ 728,000 บาทนะครับ และทีนี้นะครับ ราคาดั้งเดิมนะครับอยู่ที่ 723,000 บาทนะครับ ราคาดั้งเดิมของตัว 2020-2021 นะครับ และตัวนี้นะครับสีดำนะครับเราจะเอา 7,000 ตั้ง นะครับบวกด้วย 728,000 บาทก็จะเป็น 735,000 บาทนะครับ ตามนั้นนะครับ ถ้าตัวก่อนนะครับก็อยู่ที่ 30,000นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ราคาปรับขึ้นนะครับอยู่ 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถไปพร้อมๆกันกับพี่โนบิตะดีกว่านะครับเพราะว่ายังไม่มีตัว Speed ให้ลงเลยนะครับ Speed 2ประตูสีดำยังไม่เคยลงแต่รอบนี้ นะครับก็ต้องเอาลงแหละเพราะว่ามี คนอื่นตัดหน้าไปแล้วนะครับ เชิญครับเดี๋ยว จะต้องไปตัดต่ออีกนะครับกลัวโปรแกรมมีปัญหาอีกเชิญครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับเสาอากาศแบบสั้นเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ตามนั้นเลย นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับที่บ่งบอกค่า CO2 นะครับในที่นี้นะครับ CO2 อยู่ที่171 กรัมนะครับ ต่อกิโลเมตรต่อมานะครับสภาวะรวมนะครับอยู่ที่ 6.4 ลิตรนะครับต่อ100 กิโลเมตรต่อมาถ้าเราขับขี่ในสภาวะในเมืองนะครับอยู่ที่ เท่าไหร่ 8.5 นะครับ ต่อมานะครับถ้าเราขับขี่ในสภาวะนอกเมืองนะครับอยู่ที่ 5.2 ลิตรต่อ100 กิโลเมตรนะครับต่อมาก็บ่งบอกมาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะครับในที่นี้เป็นมาตรฐานมอก.นะครับแล้วก็มาตรฐานความปลอดภัยนะครับต่อมา QR code ก็จะเป็นข้อมูลรถยนต์คันนี้นะครับ เอาไปสแกนเพิ่มเติมเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะครับ ยี่ห้อนะครับรุ่น นะครับแบบนะครับขนาด มิติตัวถังเป็นต้นนะครับรวมไปถึง เครื่องยนต์นะครับตัวสีตัวถังอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบ่งบอกไว้ชัดเจนนะครับ บอกเกียร์นะครับโอ้บอกเยอะแยะเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะละเอียดกว่านะครับละเอียดกว่านิดนึงต่อมาก็บ่งบอกอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้นะครับอุปกรณ์พื้นฐานต่างๆนะครับ แล้วก็โรงงานผลิตนะครับแล้วก็ราคาขายปลีกตั้งต้นนะครับ กระจกบังลมหน้านะครับก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารนะครับทำให้เรารู้สึกถึงความแตกต่างที่บอกตรงๆว่าเงียบมากๆนะครับเวลาเราเข้าไปนั่ง ต่อมานะครับใบปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับแบบปรับจังหวะได้นะครับเนี่ยยกขึ้นเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะครับ รูฉีดน้ำนะครับก็จะถูกติดตั้งไว้ที่ใต้บริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ต่อมานะครับเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับแอโรไดนามิกนะครับรับกับคิ้วซุ้มล้อกันแบบลงตัวเลยนะครับยกสันให้สูงขึ้น นะครับลู่ลมแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น สติกเกอร์นะครับลายกราฟิกนะครับอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว X Series เป็นสีเทานะครับพร้อมโลโก้ X นะครับแล้วก็มีขอบสีแดงมาให้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับโลโก้ isuzu นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension นะครับสีดำเงานะครับ Glossy Black ตัดด้วยเส้นสีแดง Garnet Red นะครับอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ แล้วก็เสริมตรงนี้ด้วยนะครับด้วย Kevlar นะครับที่บริเวณด้านล่างนะครับ ให้ความ หรูหรานะครับแล้วก็เท่มากขึ้นนะครับสะดุดตามากขึ้นนะครับลายล้อมถึง ช่องดักลมด้านล่างเลยนะครับเนี่ย ให้ความสปอร์ตลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับเป็นสเกิร์ตแบบรอบคันนะครับแล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับรถสีดำก็เป็นสีดำถ้ารถสีขาวก็สีขาวนะครับ แล้วก็มีลวดลายรังผึ้งตรงนี้มาให้นะครับเพิ่มความสปอร์ตลงตัวแล้วก็มีการ เคลือบตรงนี้ครับ Kevlar มาให้เดินด้วยเส้นสีแดงนะครับอันเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับก็จะเป็น Isuzu Vision Bi-Beam LED นะครับปรับระดับสูงต่ำได้4ระดับนะครับ เซตค่าไฟสูงไฟต่ำด้วยตนเองนะครับ เป็น ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันแล้วก็ผสานการทำงานของ ไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวันนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนได้นะครับเพิ่ม ความหรูหราแล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่มากขึ้นนะครับไม่รบกวนสายตาผู้อื่นนะครับต่อมาก็จะเป็นชุด ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบหลอด ฮาโลเจนนะครับ ฮาโลเจน ครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะครับสีเหลืองอำพันตรงนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกนี้นะครับถ้าเราอยากอัปเกรดเป็นหลอด LED นะครับก็สามารถกระทำได้นะครับ ทำได้เลยนะครับร้านรับแปลงคงมีแหละ ต่อมานะครับสัญลักษณ์ X นะครับพัน X ตรงนี้นะครับสีแดงตัดด้วยสีดำนะครับถ้าเป็นตัวปกตินะครับจะตีพิมพ์ว่า Space Cab นะครับ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหน้านะครับก็จะเป็นอิสระปีกนกนะครับพร้อมคอยสปริงนะครับแล้วก็มีการออกแบบจุดยึดปีกนกให้สูงขึ้นนะครับเพิ่มความมั่นใจในการบังคับทิศทางได้ง่ายนะครับมาพร้อมกับคานตัดขวางนะครับ cross member ที่ช่วยลดอาการบิดตัวของตัวรถนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ที่ช่วยลดอาการ ส่ายนะครับหรืออาการโยนตัวนั่นเองนะครับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นแบบ semi midship นะครับกระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถมากขึ้นนะครับโดยตัวเครื่องยนต์นะครับจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อนะครับแล้วก็ช่วงล่างหลังให้สัมพันธ์กันนะครับทำให้เราขับขี่ได้มั่นคงนะครับ แพลตฟอร์มนะครับหรือแชสซีนะครับก็จะเป็น เหล็กกล้าชนิดทนทานพิเศษนะครับ WSSP นะครับทนทานกว่าเหล็กธรรมดา นะครับ ก็รองรับแรงฉุดลากและแรงบรรทุกหนักได้ดีนะครับ ลดโอกาสเกิดสนิมแข็งแกร่งนะครับ ยางนะครับยางมาพร้อมกับเบอร์ยางขนาด 215/70 R16 นะครับล้ออลลอยสีดำเงา Glossy Black นะครับขนาด 16 นิ้วนะครับเพิ่มความหรูหรานะครับแล้วก็ สวยงามไปในคราวเดียวกันนะครับเห็นไหมเนี่ย เงาเงาเห็นไหมครับ ระบบเบรกนะครับก็จะเป็น ดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับสำหรับล้อหน้านะครับ แล้วก็ดรัมเบรกแบบ leading trailing สำหรับล้อหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ isuzu สีแดงมาให้นะครับ ให้ความ ลงตัวมากขึ้นนะครับ คาลิปเปอร์ลูกสูบคู่นะครับล้อหน้านะครับระบบเบรกล้อหน้าเนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับชุดสเกิร์ตนะครับก็จะลายล้อมแบบรอบคันเลยนะถ้าเป็นรุ่นยกสูงนะครับจะเป็นเฉพาะด้านหน้าด้านหลัง กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับองศามุมมองนะครับแล้วก็ ออกแบบให้มีไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับสว่างเด่นชัดนะครับทั้งมุมกว้างแล้วก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถพับเก็บเข้าไปได้อย่างนี้เลยนะครับ เวลาเราจอดรถในที่แคบนะครับ เช่นในตรอกในซอยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นมือเปิดประตูนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับเนี่ย ถ้าเป็นรถสีดำนะครับก็จะเป็น สีดำเลยนะครับถ้าเป็นรถสีขาวก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ B Pillar นะครับ เสาข้างประตูนะครับตกแต่งด้วย Black Out Film นะครับอันเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวเขานะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของกระบะท้ายนะครับออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่และกว้างนะครับ เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระนะครับ สำหรับโครงสร้างกระบะท้ายนะครับและหัวเก๋งนะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษ Ultra High Tensile นะครับ ลดอาการบิดตัวได้นะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับชุดไฟเบรกนะครับบริเวณหลังคานะครับเป็นแบบหลอด LED ให้ความสว่างชัดเจนนะครับเมื่อรถข้างหลังวิ่งสวนทางมาเนาะ ระบบเบรกหลังนะครับก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ leading trailing อย่างที่พี่โนบิตะบอกไปแล้วนะครับ ระบบการสะเทือนหลังนะครับก็จะเป็นแหนบ หลังแบบ long span นะครับ แหนบยาวนะครับ3แผ่นแล้วก็มาพร้อมกับ แหนบใต้เพลานั่นเองนะครับพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ Dual Sonic LED นะครับแบบ Clear Lane แล้วก็มีการ ตกแต่งนะครับสีเทาดำตรงนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตลงตัวนะครับถ้ารถสีดำก็ลงตัวแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกนะครับถ้าเราแตะเบรกไฟตรงนี้จะติดนะครับถ้าเราเปิดไฟนะครับก็จะติดคู่กันแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟ เลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับถ้าเป็น Isuzu D-Max ที่จัดจำหน่ายในโซนยุโรปนะครับแล้วก็โซน ตะวันออกกลางรวมไปถึง เอเชียบางส่วนนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ซึ่งเป็นรุ่นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ต่อมานะครับโลโก้ Isuzu นะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ D-Max สีโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหรามาให้ นะครับ ชุดสเกิร์ตหลังนะครับก็ออกแบบให้เป็นกันชนท้ายในตัวนะครับ ขึ้นรถลงรถได้ง่ายนะครับ แต่เราต้องระวังหน่อยนะครับถ้าหักมานี่ช่วยไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นวัสดุ สีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับ Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ แบบ Built-in เพิ่ม เส้นกะระยะเลนไกด์นะครับเพิ่มความมั่นใจในการถอยจอดนะครับ สังเกตสภาวะ เพิ่มความปลอดภัยนะครับว่ามีหมามีแมวมี อะไรกีดขวางไหมนะครับเวลาเราถอยจอดก็จะเข้าจอดได้ง่ายนะครับแล้วก็ออกแบบให้เปิดง่ายนะครับเนี่ยเปิดปิดได้เบาแรงนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายกราฟิกนะครับบริเวณท้ายนะครับ ตัดด้วยสีแดงนะครับอันเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ X Series นะครับบ่งบอกว่าเป็น รุ่นพิเศษนะครับถ้าเป็นตัวปกติจะพิมพ์ว่า DDI นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นนะครับตามนั้น แล้วก็จะมาพร้อมกับ Built-in Spoiler หลังนะครับ ลู่ลมนะครับตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวพี่โนบิตะพาดูภายในห้องโดยสารต่อนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีการตกแต่ง คิ้วดาบนะครับสีดำเงามาให้แล้วก็มี ขอบสีแดงตรงนี้นะครับเพิ่มความหรูหราพร้อมกับมือเปิดประตูสีวัสดุดำนะครับแล้วก็มาพร้อมกับบุนุ่ม soft touch นะครับตรงนี้ทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ ใช้วางแขนได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น กรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับสีดำเงา Piano Black นะครับพร้อมกับ central lock นะครับระบบล็อกประตูรถอัตโนมัตินะครับเมื่อรถวิ่งนะครับ และจะปลดล็อกประตูทุกบานนะครับเมื่อ ดับเครื่องยนต์และเปิดประตูรถนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ One Motion Unlock นะครับระบบ ปลดล็อกประตูรถแบบจังหวะเดียวเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับประสานการทำงานของระบบ Catch Unlock นะครับปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ เนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ป้องกันเด็กเล่นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกครับ L ปรับด้านซ้าย R ปรับด้านขวานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับ ขนาดใหญ่ 1.5 ลิตร หยิบจับสะดวกพร้อมกับ ช่องสอดเอกสารนะครับสำหรับ ประตูคู่หน้านะครับลำโพงคู่หน้านะครับ ขนาดใหญ่พิเศษ full size 6x9 นิ้ว ให้มิติเสียงที่สมจริงนะครับ เต็มอิ่มตลอดการเดินทาง บานแคปนะครับ ก็ออกแบบให้เปิดได้กว้างถึง 90 องศานะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ ออกแบบให้เปิดได้จากภายในรถและภายนอกนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมือจับตรงนี้ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีมาให้ แล้วก็ มีหูช้างมาให้นะครับเนี่ย รับลมภายนอกอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ตัวเข็มขัดนะครับก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ตามสรีระเลยนะครับ พร้อมระบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ต่อมานะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ถุงเครื่องมือนะครับ แล้วก็ แม่แรงนะครับสำหรับใช้ซ่อมรถในกรณีฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพนักพิงหลังนะครับทำให้เราไม่เจ็บหลังนะครับ เวลาเราเสริมเบาะแคปนะครับ เนี่ยเมื่อส่งมอบรถออกไปนะครับ ก็จะได้เบาะแคปไปพร้อมกับมีจุดยึดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังมาให้ โดยเราต้องไปติดต่อขนส่งก่อนนะครับ รุ่น Speed นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังลำโพงรุ่นนี้นะครับ ให้มา 6 ตัวพร้อมกับลำโพง roof speaker นะครับลำโพงพิเศษติดตั้งบนเพดาน พร้อมกับไฟในเก๋งนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ตำแหน่งดอไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเรา off ก็ดับ ที่บริเวณเบาะนั่งคู่หน้านะครับ ก็มาพร้อมกับกระเป๋าโดเรมอนนะครับ และโดเรมี่ สำหรับใช้เก็บเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆช่อง USB สามารถเพิ่มได้นะครับ ถ้าใครอยากทำเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ ตะขอเกี่ยวสัมภาระด้านท้ายมาให้นะครับเนี่ยเพิ่มความอุ่นใจในการขนสัมภาระไปเที่ยวได้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับแผ่นสครับเพจนะครับสำหรับกันริ้วรอยได้นะครับปิดประตูแคปก็ปิดได้สบายครับ นะครับ สบายเลยปิดกึ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะบ่งบอกถึง โรงงานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความดันลมยางนะครับเนี่ยว่าเราเติมไปเท่าไหร่นะครับ กี่ปอนด์นะครับ เติมไปเท่าไหร่เนาะบอกชัดเจนเลย เบาะนั่งคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี AVAC นะครับซับแรงสั่นสะเทือนนะครับโอบกระชับนะครับเนี่ยมาพร้อมกับสัญลักษณ์ X นะครับ ปักบริเวณหัวหมอนเพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็สปอร์ตลงตัวนะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำสลับแดงนะครับ AVAC ก็คือ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับที่ลดความเมื่อยล้าลดแรงสั่นสะเทือนนะครับคนอีสานเขาจะบอกว่าบ่เจ็บก้นบ่เจ็บดากก็ว่าไปนะครับ ต่อมานะครับที่บริเวณหน้าช่องแอร์นะครับก็มีที่วางขวดน้ำนะครับมาให้วางแก้วน้ำมาแล้วก็ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นทำให้เครื่องดื่มเย็นนะครับตลอดการเดินทาง แล้วก็มาพร้อมกับ กล่องเก็บเหรียญนะครับแบบมีฝาปิดใช้เก็บเหรียญต่างๆได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ1 2 3 0นะครับระดับ ปกตินะครับ1 2 3ระดับการบรรทุกนะครับแล้วก็ล่างสุดก็จะมาพร้อมกับสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ จะเป็นคลัตช์แป้นเบรกและคันเร่งนะครับ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะครับ ยังไม่มานะครับสัญญาณการขโมยก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ ระบบตรวจสอบรหัสกุญแจนะครับป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจปลอมก็ยังไม่มีนะครับกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับพร้อมกับหน้าจอ MID นะครับจอแสดงผลการขับขี่ขนาด 3.5 นิ้วนะครับจอสีขาวดำนะครับ บ่งบอกข้อมูลสำคัญนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำตำแหน่งเกียร์นะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วรอบเป็นหน้าปัดวัดความเร็วนะครับปรับตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ X ตรงนี้นะครับเพิ่มความหรูหรา นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ พวงมาลัยนะครับแบบ U-Retain นะครับปรับสูงต่ำได้นะครับบังคับทิศทางได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์มัลติฟังก์ชันนะครับเลือกโหมด AM FM นะครับแล้วก็รับสายปฏิเสธสายแล้วก็คำสั่งเสียงนะครับ เวลามีคนโทรเข้าก็เชื่อมต่อกับ ระบบบลูทูธนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ กรอบตัวนี้นะครับ สีดำเงาเพิ่มความหรูหราพร้อมกับโลโก้ isuzu นะครับสีแดงนะครับอันเป็นเอกลักษณ์นะครับ บริเวณช่องแอร์นะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับแล้วก็สลับกับสีแดงตรงนี้เพิ่มความสปอร์ตลงตัวนะครับ นอกจากนี้นะครับช่องแอร์ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีกรองฝุ่นนะครับ High Efficiency Filter นะครับที่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ PM 2.5 ไมครอนนะครับ ใส่ใจต่อสุขภาพ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสนะครับขนาด 7 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto นะครับ ก็ถ้ามีสายก็ใช้เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ลองต้องโหลดแอปก่อนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ระบบปรับความเย็นนะครับแบบแมนนวลนะครับธรรมดาก็มาพร้อมกับ สวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับเลือกตำแหน่งลมว่าจะให้ลมออกที่ไหนนะครับตัวนี้ออกใส่ตัวตัวนี้2ระดับนะครับ ตัวนี้ก็จะลงพื้นนะครับต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ไล่ฝ้านะครับสวิตช์ปรับความเร็วพัดลมนะครับสวิตช์ AC นะครับสำหรับเปิดปิดน้ำยาแอร์แล้วก็สวิตช์ ปรับความเย็นนะครับ ปรับน้ำยาแอร์แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์เลือกตำแหน่งลมนะครับ อากาศหมุนเวียนรับลมภายนอก ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง 12 โวลต์ซ็อกเก็ต 150 วัตต์นะครับ พร้อมกับช่อง USB ตรงนี้นะครับ ใช้เสียบชาร์จโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ช่อง 3.5 ช่องตัวนี้ยังสามารถเสียบต่อแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แล้วก็ iPod iPhone นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยแนะนำการเปลี่ยนเกียร์นะครับ Genius Sport Shift แล้วก็เกียร์ Overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการประหยัดน้ำมันสูงสุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Reverse Ring ครับ ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังที่ถูกต้องและแม่นยำ ป้องกันการเข้าเกียร์ถอยหลังที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเนี่ยครับกล่องเก็บของด้านล่างก็จะเป็นแบบ multi storage นะครับ ใช้เก็บสมุดคู่มือนะครับ ใบรับประกันนะครับ ได้หมดเลยเนาะ ใช้งานได้ใครๆก็ใช้ได้นะครับ กล่องเก็บของตรงนี้ก็ออกแบบให้มีฝาปิดนะครับ ใช้เก็บสมุดบัญชีธนาคารนะครับ book bank ได้เลยนะครับ แล้วก็ใบขับขี่ กระจกมองหลังก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ เมื่อเวลาปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาลดแสงสะท้อนก็ผลักออกไปนะครับ มาพร้อมกับไฟอ่านแผนที่นะครับ2ตำแหน่งนะครับเนี่ย แล้วก็ มีกล่องเก็บแว่นตามาให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟในเก๋งพร้อมกับลำโพง roof speaker มาให้นะครับเนี่ยรุ่น X Series นะครับ การตกแต่งจะเป็นโทนดำแดงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้เนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุดวางเครื่องดื่มนะครับสำหรับ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะครับ แก้วเยติได้หมดเลย แล้วก็มาพร้อมกับคอนโซลกลางแบบมีฝาปิดนะครับ ใช้เก็บของจิปาถะได้ นะครับ ม่านบังแดดนะครับ ก็มาพร้อมกับกระจกแต่งหน้านะครับ แต่ยังไม่มีไฟมาให้นะเนี่ย ก็สวยงามระยิบระยับเหมือนกันเลยนะครับ พี่โนบิตะตัวสูงเลยไม่เห็นหน้าพี่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ระบบความปลอดภัยเดี๋ยว ตัดไปต่อเลยแล้วกันนะครับ คือไม่ต้องตัดแปะแล้วเพราะได้ถ่ายข้างในแล้วเหรอเนาะโอเคครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก VA นะครับ ระบบ ลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก VOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหันนะครับ ESS แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัย ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home และระบบ Auto Light Off นะครับ ระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์และเปิดประตูรถ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุดแบบ SRS นะครับ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ โอ้ให้มาครบนะ ตามสไตล์ LDA เขาเลยอะนะครับ รุ่นนี้ก็น้อยหน้า นะครับ รุ่นนี้ก็น้อยหน้าตัว LDA อยู่เล็กน้อยก็คือเขามีชุดแต่งนะครับ ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งเราเอาตัวนี้เลยนะครับพี่โนบิตะเทใจมาตัวนี้เลยนะ เพราะว่าชุดแต่งก็ครบ สำหรับคนที่เรียกร้องแคป LDA Auto นะครับ อันนี้พี่โนบิตะคุงขอชี้แจงในเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ราคานะครับมันจะไปทับกับเจ้าตัว LDA ยกสูง Highlander ที่เป็นเกียร์ออโต้เนาะ ก็เลยไม่มี LDA Cab เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ถามมา แล้วก็ในตัว V-Cross ที่เป็น เกียร์ออโต้นะครับ 3,000 2 ประตูนะเกรด Z นะครับ ก็ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ไม่มีนะครับ เราจะต้องรอนู่นแหละปี 2000 เท่าไหร่อ่ะ 2023 อ่ะ เป็นอย่างช้านะครับ เราถึงจะได้เห็นเนาะ คือตอนนี้พี่โนบิตะเองก็ ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสืออยู่นะครับ ช่วงนี้มันก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้านะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำให้ยอดวิวพี่โนบิตะถึงล้านเร็วๆครับอ่ะโอเค พี่โนบิตะก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ซาโยนาระ